สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการสแกนท้ายรถกระบะของ Ford Ranger Raptor ตัวใหม่ การสแกนนี้จะเป็นการสแกน ลากแบบฟรีสแกน เป็นการสแกนแบบอิสระ โดยเราจะทำการสแกนท้ายรถกระบะลาก ไปเหมือนตามในวิดีโอ เราก็จะได้เป็นไฟล์ polygon เป็นล้านๆ polygon ออกมาแล้วเราก็รวมผิวเป็นผิว STL แล้วเราก็นำ ตัว STL ที่ได้ไปทำการเขียนเป็น CAD และทำการออกแบบ Maxliner ของ Ford Ranger ออกมา แล้วเราก็สั่งการผลิต ขอบคุณครับ